ครับสวัสดีครับสบาย Channel นะครับวันนี้ นะครับต่อเนื่องจาก คลิปที่แล้วนะครับ เป็นการปาดผิวปาดหน้า facing นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมครับรูปเดิม นะแต่วันนี้ครูจะพามา ทำการใช้โปรแกรมของ การกัดขอบด้านข้างนะครับ กัดขอบงานด้านข้าง นะครับเราก็จะกัด ขอบงานนะครับที่อยู่ด้านข้างนี่กัดยังไงนะครับ กัดด้านข้างนะครับเหมือนเดิม ความหนางาน 50 มิลนะครับ เอามาดูกันเลย นะครับ รูปเดิมนะครับ ใช้รูปเดิมในการศึกษา มุมมอง isometric นะครับเราจะเห็น ครับ ให้เราเลือกสร้างความหนาของชิ้นงานก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบ 2D นะครับเราก็ต้องมาใช้คำสั่ง ในส่วนของ Stock Setup นะครับ Stock Setup คลิกเข้าไป Stock Setup นะครับ แล้วจะขึ้นหน้าจอมาในส่วนของ Machine Group นะครับ สิ่งแรกที่เราต้อง เลือกก็คือเหมือนเดิมนะครับเข้าไปที่ Bounding Box นะครับ Bounding Box Bounding Box ขึ้นมาแล้ว แล้วก็เลือกอะไรครับ เลือก Line Area นะครับแล้วก็จะมากำหนด ในส่วนนี้นะครับ ดูทำยังไง Line Area นะครับติ๊ก Line Area นะครับไม่จะขึ้น เส้นมาแล้ว หลังจากนั้นตัวนี้ในตามขอบงานแกน x แกน y เนี่ยนะครับครูจะเผื่อขอบงานเข้าไปสัก2มิลก็ได้นะครับ2มิลเห็นไหมครับ2มิลจะเห็นว่า นะครับ ขอบงานเนี่ยมันออกมานี่ครับตรงนี้2มิลนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ2มิลลิเมตรข้างละ2มิล2มิลนะครับตามทั้งแกน x แกน y นะครับ2มิลตัวนี้เห็นชัดเจนไหมครับมา ตัวนี้คือที่มันออกมา2มิลเผื่อนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็เลือกโอเคไปนะครับ มันก็จะกลับที่หน้า bounding box เหมือนเดิม นะครับ กลับมาที่หน้า bounding box ต่อมาตัวนี้ เราสมมุติชิ้นงานเรานะครับตามแบบของงานของเรานี่มัน50แล้วก็ใส่ไป50นะครับ ใส่ไป50มิลลิเมตรเลย ส่วนสต็อก ไอ้ตัวนี้เราก็ไม่ต้องใส่นะครับเราไม่ได้ ปาดหน้านะครับเราไม่ได้ปาดหน้าเอางานตามขนาดเลย50มิลลิเมตรนะครับ เป็นยังไงเห็นไหมครับ โปรแกรมมันจะสร้างความหนาให้เรา นะครับ นะ โปรแกรมมันจะสร้างความหนาให้เรานะครับตัวนี้คือ 50มิลลิเมตรนะครับ นะครับ50มิลลิเมตร ส่วนต่อมานะครับ ที่เราทำไปแล้วก็คือสต็อกตรงนี้2มิลนะครับ ข้างละ2 2 2 2นะครับ หลังจากนั้นให้เรามาเลือกตรง toolpath นะครับ คลิกขวาก็ได้นะครับ หรือว่าเรามาเลือกที่ toolpath ครับตัวนี้เราก็จะใช้คำสั่งกัดด้านข้างนี่ก็เลยคือเป็นคำสั่งแบบ contour นะครับเราก็เลือก contour ไป นะครับไอ้ตัวนี้ก็ T S A 2โอเค นะครับ เหมือนเดิมมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาเดิมหน้าต่างลูกโซ่นะครับ เราก็เลือกส่วนที่เราต้องการจะกัดนะครับนะตัวนี้เป็นแบบ C plane เราก็เลือกC plane 2D นะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นแบบขอบนะครับ ขอบตัวนี้เป็นแบบจุด point ตัวนี้เป็นแบบ window ก็คือครอบทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ area ก็คือเฉพาะพื้นที่อย่างเงี้ย นะครับ ดังนั้นส่วนที่เราใช้บ่อยๆก็คือเป็นลูกโซ่นะครับ ผมจะกัด ชิ้นงานนะครับ ผมก็จะเลือกตรงเส้นนะครับ เลือกตรงเส้นตรงนี้นะครับ อันนั้นเวลาเลือก เส้นเนี่ยนะครับ ต้องดูให้ดีด้วยให้มันเป็นสีเหลืองให้หมด นะครับ ปัญหาที่เจอบ่อยคือมันไม่เหลืองหมด ที่มันไม่เหลืองหนึ่งเพราะว่ามันมีเส้นทับกันอยู่ นะครับดังนั้นจะต้องระวังให้ดี ครับ หลังจากนั้นผมก็คลิกเครื่องหมาย โอเคไปนะครับ จะขึ้นมาในหน้าต่างของ Tool Path นะครับนะ 2D Tool Path Control เห็นไหมครับ ส่วนแรกที่เราจะเลือกก็คือ Tool Path เราเดินแบบไหนเดินแบบ Contour นะครับ Tool เหมือนเดิม ผมก็จะคลิกขวานะก็แล้วแต่ คนใช้นะครับ บางคนก็จะใช้ select library นะครับแต่ผมชอบ create new tool นะครับ สร้าง tool ขึ้นมาใหม่ การกัดขอบก็ต้องใช้ดอกอะไร ดอก n min นะครับ ตัวนี้ h1 tool ก็ต้องเป็นหมายเลข1นะครับ ต่อมา ผมใช้ดอกอะไรเมื่อกี้มัน R5 เราก็ต้องใช้ดอก10นะครับ แต่ทีนี้ ที่ผมสร้างงานขึ้นมาหนาเนี่ยหนา50นะครับ เพื่อที่จะให้ พวกเราได้ ตั้งค่าตรงนี้ถูกนะครับนะเพราะว่าถ้าเราตั้งค่าตรงนี้ผิดนะครับไอ หัว holder เนี่ยมันจะไปโดนขอบงานนะครับ ตั้งยังไงเอาคมนะครับ ผมใส่ไปสัก คมโดยปกติประมาณ30นะครับนะ overhang 45แล้วก็ความยาวนี้ก็ให้มันมากกว่า50ก็คือ55นะครับ แล้วก็คลิก โอเคไปนะครับ เรามากำหนดความเร็วรอบความเร็วตัดนะครับนะ tool name ตรงนี้เราก็ใส่กันได้นะครับนะบางทีเราได้จำได้นะครับนะ ผมก็จะใส่ว่า E N D M I L L N min เท่าไหร่เมื่อกี้ เราใช้ N min 10 มิลนะครับนะ N min นะครับ อ่ะคูณหนึ่งนิดหนึ่งครับ ความเร็ว feed ผมกัดสมมติผมกัดอลูมิเนียมผมก็ใช้ความเร็วเร็วๆหน่อยครับอ่ะ500 feed ก็ความเร็วรอบสูงๆสัก2,500นะครับนะ plunge rate ลงนะครับ แกน Z ลงนี่นะครับเอาเบาๆสัก50นะครับ ครับตัวนี้อย่าลืมนะครับ500เห็นไหมครับ2,500ตัวนี้ plunge rate ก็คือตามแนวแกน Z นะครับ feed rate ก็คือค่า F นะครับ พอเป็น spindle speed ก็จะเป็นค่า S เนี่ยเวลามันแปลงออกไป ครับ อ้าวต่อนะกันนะครับนะหลังจากนั้นเราก็เรื่อง holder holder ผมก็ไม่ค่อยเลือกไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะ cut parameter นะครับ cut parameter ส่วนที่เกี่ยวข้องตอนนี้ของเราคือเราให้คอมพิวเตอร์นี่มันคำนวณให้นะครับ เราสามารถเป็นเลือกแบบอย่างอื่นก็ได้นะครับ จะ off ก็ได้ แต่ผมเลือกแบบให้คอมพิวเตอร์มันคำนวณให้เราเลยนะครับ Stock to level on wall นะครับ ตัวนี้ stock ผนัง นะครับ นะ ตัวนี้ ครับตัวนี้เป็น stock x กับ y พูดง่ายๆ ส่วนตัวนี้ floor stock เป็นของ stock ของแกน z นะครับ เราต้องการสต็อกไม่ต้องเผื่อไหม เราก็ไม่เผื่อก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กัดหยาบกัดละเอียดนะ ผมกัดให้ดูเลยทีเดียวนะครับ ต่อมา deep cut ถ้าเราติ๊กเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็คืออะไร เราจะลงทีละกี่มิลผมกัดอลูมิเนียมผมลงทีละ5มิลเลยนะครับ step สุดท้ายก็ให้เป็น0นะครับ give tool down นะครับ ถ้าเราติ๊กตัวนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเราติ๊กตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น sub program นะครับนะ เป็น sub program อันนั้นเราไม่ต้องไปติ๊กนะครับนะให้ CAM ทำเองเลย อ้าว lead in lead out lead in lead out ก็คือ การเข้าการออกของดอกกัดนะครับ การเข้าการออกของดอกกัด เนี่ยที่ดอกกัดมันจะเข้ามันจะออกนะ เดี๋ยวผมสร้างเป็นแบบ lead in เป็นแบบ ถ้าแบบนี้เป็นเส้นตรงนะครับนะครับ แต่ถ้าเลือกแบบนี้ ตัวนี้เป็นเส้นตรงกับเส้นตรงนะครับ ให้ผมเลือกเป็นแบบ tangent กับ tangent ก็คือเป็นโค้งกับโค้งนะครับโค้งเข้าโค้งออก เบรกอันนี้ไม่ต้องเกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว ต่อมา ranging นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใส่เป็น Absolute ให้หมดนะครับ Detach นะครับ เวลามันเปลี่ยนตำแหน่ง นะครับ เอาให้มันเปลี่ยนที่ 10 มิลนะครับ ไม่ต้องสูง Feed Band นะครับตำแหน่งที่ Z เริ่มอ่าน G01 ลงมาเนี่ยเอา 2 มิลก็ได้นะครับ สต็อกมีไหมสต็อกไม่มี Depth นะครับ Depth -50 นะครับ ก็คือความหนางานเรา ต่อมาก็จะเป็น coolant coolant แล้วก็เปิด on อันนี้โอเคไป เห็นไหมครับ ตอนนี้ โปรแกรมที่มันคำนวณให้เราอ่ะ มันไปกัดงานด้านในนะครับ ซึ่งจริงเราต้องการกัดงานด้านนอก เราจะแก้ยังไง นะครับ เหมือนเดิม ถ้าเราจะแก้เราก็ไปกดที่ พารามิเตอร์ตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปที่พารามิเตอร์นะครับ ก็คือการแก้ไข ในส่วนที่อยู่ของพารามิเตอร์นะครับ เมื่อกี้มันก็เป็นส่วนเกี่ยวข้องของที่เราให้ คอมพิวเตอร์คำนวณให้นะครับ เราใช้แบบควบคุม ตัวนี้ก็เปลี่ยนจาก left เป็น right นะครับ เห็นไหมครับนะแล้วก็ โอเคไป เช็คดูเห็นไหมครับ นะ ตัวนี้ top นี่นะครับเขาเรียก lead in lead out คือตัวนี้นะครับ นะตรงนี้เนี่ยเข้าออกนะครับนะครับ lead in lead out นะครับก็คือในส่วนตรงนี้เห็นไหมมันจะเข้ามานี้เราโค้งนะครับ นะ โอเคเป็นยังไง test โปรแกรมได้เลย ปรับช้าหน่อย ไหนไหมครับ แต่เวลาทำงานจริงๆถามว่ามันทำได้ไหมบางทีมันก็ ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าชิ้นงานมันถูกจับด้วยปากกาเนาะนะครับ หรือถ้าจะทำได้ชิ้นงานมันก็ต้องมีการ ล็อก jig นะครับล็อกน็อตล็อกสกรูแล้วก็กัดรอบข้างเลยทีเดียวนะครับ อ้าว โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การกัดชิ้นงานด้านข้าง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการกัดงานด้านหน้า กัดงานด้านข้างแบบการใช้โปรแกรม Contour นะครับไปติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับ ช่องตะไบ Channel นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม